ในหมู่บ้านนี้มีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ ว่าหากใครมีอายุครบ หกสิบ ปีและยังไม่ตาย จะต้องถูกฝังทั้งเป็นในหลุมศพ ผู้สูงวัยจะได้รับอาหารเพียงวันละครั้ง และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเมื่อผู้สูงวัยกินอาหารเสร็จ อิฐอีกก้อนจะถูกเพิ่มที่ปากหลุม จนกว่าหลุมจะถูกปิดสนิท ทั้งหมดนี้ทำเพื่อลดการบริโภคธัญพืชในหมู่บ้าน เพื่อทำให้วันสุดท้ายของแม่ดีขึ้น ลูกชายจัดเตรียมไก่รสเผ็ดเป็นพิเศษให้เธอ แม่ที่หิวโหยคว้าอาหารนั้น แล้วกลืนมันลงไปโดยไม่พูดอะไร ลูกสาวยืนมองอยู่ข้างๆ ร้องไห้เงียบๆ เพราะรู้ว่าทันทีที่อาหารนี้หมด อิฐอีกก้อนจะถูกเพิ่มที่หลุม ลูกชายมีความรักต่อแม่บ้าง แต่เมื่อเห็นแม่กินช้าๆ เขาเริ่มโกรธ และเร่งให้แม่กินเร็วขึ้นซ้ำๆ เมื่อแม่กินเสร็จ ลูกชายรีบแย่งชามไป และวางอิฐปิดหลุมทันทีโดยไม่รอช้า ความมืดมิดกลายเป็นหนาทึบภายใน แม่ตื่นตระหนกและพูดว่า อย่าทำแบบนี้ ถ้าถอนอิฐออกก้อนหนึ่ง ตามกฎเจ้าจะถูกขังที่นี่ด้วย และพรุ่งนี้จะไม่มีไก่ให้กิน แม่กลัวอย่างมาก และขอร้องให้ลูกชายกลับมาเร็วๆในวันถัดไป แต่ลูกชายที่ใจร้อนอยู่แล้ว เดินจากไปโดยไม่ตอบอะไร ลูกสาวเห็นแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอทนไม่ได้อีกต่อไป เธอไม่สนใจกฎไร้สาระใดๆ ทันทีที่พี่ชายจากไป เธอรีบรื้ออิฐทั้งหมดที่ปากหลุมออก และพาแม่หนีไป ทั้งสองทิ้งหมู่บ้านนั้นไปตลอดกาล